ครับสวัสดีวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยในวันนี้เราก็มากับรถเร็วขบวนที่หนึ่งสามหกนะอุบลปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะโดยใช้รถจักร QSY ห้าสองสี่สาม ทำการเราก็ถึงที่สถานีคลองขนานจิตนะหรือว่าเขื่อนลำตะคองนั่นเองนะวันนี้ก็ขอส่งกำลังใจนะให้กับผู้ผู้ที่ไปกู้ภัยเนาะที่อุโมงค์ถล่มนะครับผมนะก็เสียอกเสียใจด้วยนะครับผมนะก็เป็นกำลังใจให้นะให้ให้รอดปลอดภัยนะครับผมนะตอนนี้ขบวนรถของเราก็ผ่านที่สถานีคลองขนานจิตแล้วนะซึ่งสิ่งที่แปลกต่างจากเดิมก็คือตอนนี้มันไม่เห็นสุนัขนะเมื่อก่อนนี้มาทีไรจะมีสุนัขเข้ามาคอยต้อนรับขับสู้อยู่ตลอดเวลานะตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนหมดนะครับผมนะหรือว่าพวกก่อสร้างเอาไปเลี้ยงก็ไม่รู้ <laughs> นะครับผมนะวันนี้เราก็ใช้รถจักร คิว ไอ ห้าสองสี่สาม นะครับผมสบายอกสบายใจเปิดแอร์เย็นๆนะชื่นฉ่ำอุรานะครับผมนะก็ให้เหลียวมองไปทางซ้ายก็จะเห็นเขื่อนลำตะคองนะครับตอนนี้โอ้โหนี่คืออุโมงค์นะครับอุโมงค์ที่เขานั่งกันอยู่นะครับนะก็ไม่ขอกล่าวถึงก็ขอแค่ส่งกำลังและแรงใจไปเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเราก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับนะได้แค่ส่งกำลังและแรงกายแรงใจเท่านั้นนะครับผมนะก็เช่นเดิมให้มองไปทางซ้ายคือเขื่อนลำตะคองเนี่ยนะครับผมนะก็โอ้โหน้ำมันก็ยังไม่เยอะนะครับผมที่ดูดูที่เขาว่าน้ำน้ำมันหลากมันอะไรมาเยอะแยะก็เอามาใส่ในเขื่อนให้เยอะๆเลยครับผมนะเขื่อนยังรองรับได้อีกเยอะนะครับผมเขื่อนยังรองรับได้อีกเยอะเนี่ยคือวิวทิวทัศน์กับขบวนหนึ่งสามหกนะครับหนึ่งสามหกก็ขอมอบให้สำหรับท่านนะครับผมที่อยู่ในสายอีสานนะครับหรือว่าท่านที่ที่ไม่เคยพบเคยเห็นโอ้โหเป็นไงสวยงามสวยจริงๆนะเกิดมาไม่เคยคบเคยเห็นหรือเปล่านะครับโอ้โหเมฆก็สวยนะน้ำก็สวยป่าก็สวยธรรมชาติไอ้คนพูดก็พูดเพราะเพราะนะหน้าตาดีด้วยนะถ้าแกเห็นหน้าตามนะ <laughs> นะครับผมก็ขอมอบให้นะครับผมสำหรับขบวนหนึ่งสามหกนะครับผมนะรถเร็วอุบลกรุงเทพนะก็เดินทางไปด้วยกันนะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันในช่วงต่อไปครับ